ครับ สวัสดีครับ ท่านพี่น้องชาวพุทธเราทุกท่านนะครับ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ อตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดป่าอุดมสิทธิคุณนะครับ อยู่ที่ ใกล้ๆกับเขตบางบางเลนนะครับ เช้านี้จะมีการบิณฑบาตของ ครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือสวนป่าเวฬุวันนะครับ ที่วัดป่าอุดมสิทธิคุณ ดูแล้วเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์พระจำนวนมากมายจะมาบิณฑบาตตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นป่าไผ่ทั้งสองข้างทางที่ดูสวยงามนะครับ แต่ที่เราเห็นกัน วันนี้ในช่วง บ่ายๆจะมีการเททองนะครับ พระพุทธรูปสามองค์นะครับ ที่วัดป่าอุดมสิทธิกุล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธเรานะครับ คือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์กับ พระอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่กำลังอันนี้ก็ เตรียมการ เพื่อจะเททองในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า ในวันนี้ นี่คือบรรยากาศของการที่จะ เททองหล่อพระพุทธรูปที่จะเอาไปเป็นพระประธานในอุโบสถนะครับ ครับ นี่คือวัน มหามงคลอีกวันหนึ่งของชาวพุทธเรานะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถือว่า วันที่เรามาร่วมบุญกันสร้างพระพุทธรูปที่จะไป บูชาที่ในโบสถ์ของ วัด นะครับ ที่ของหลวงปู่ ติ๊กได้ หลวงปู่ติ๊กได้ให้ดำริไว้เพื่อที่จะ ไปไว้ในโบสถ์นะครับ ก็ ชาวพุทธเราที่ได้ร่วมบุญสร้างกุศลกันมาก็ขอให้รับบุญให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง กันตลอดไปนะครับ